กรมการกงสุล รับสมัครลูกจ้างชั่วคราว หก อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ประกาศกระทรวงการต่างประเทศ เรื่องรับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุเป็นลูกจ้างชั่วคราว เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ ประจำกรมการกงสุลหรือสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวในกรุงเทพและปริมณฑล ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ จำนวน หก อัตรา เงินเดือน เก้าพันสี่ร้อย บาท และเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว สองพัน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ หนึ่ง เป็นผู้ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพในวงเล็บ ปวช ทุกสาขาวิชา สอง เป็นผู้มีความรู้ทางคอมพิวเตอร์ สาม เป็นผู้มีความรู้ทางภาษาอังกฤษ ทั้งการพูด อ่าน และเขียน การรับสมัคร เปิดรับสมัครสอบทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ในวงเล็บ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ระบบจะปิดการรับสมัครเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ที่เว็บไซต์ คอนซูล่า ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม หัวข้อ สอบคัดเลือกเพื่อบรรจุเป็นลูกจ้างชั่วคราวในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ
Funny to have somebody thinking about you that you don't know nothing about. What do you mean? You know what I mean. I still love you.